สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ค่อยได้อยู่อนาบ้านเส้งดี เมืองผาไส้แขวงอุดมไส้ ค่อยสิไปเบิ้งทุ่งไหหินสาม ไปเบิ้งความมหัศจรรย์ของทุ่งไหหินสามพี่น้องแต่กาเฮามาฮอดนี่ก็ บ่เห็นเพ้อเลยอยู่ในวัดนี่นะ แล้วก็บ่อนขายปี้อยู่นี่นะพี่น้องเอ้ยอยู่ เด้อันนี้คือห้องห้องขายปี้ข้าวส้มข้าวส้มทุ่งไหหินสามก็บ่มีผู้เลออยู่เลย เดี๋ยวเฮาสิย่างเข้าไปทุ่งไหหินก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เห็นเพิ่นอยู่แต่ก็ ค่อยไปตอนนั้นก็เพิ่นน่ะนะมีโหมีประตูบ่ฮู้ว่าสิเข้าได้บ่หั่นนะ ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นเสื้อกระแจไว้เซ็ต เบิ่งก่อน ก่อนจะน่ะเข้าเบิ่งทุ่งไหหินสามพี่น้องเอ้ย นี่นี่ทุ่งไหหินสามมันมีสองกลุ่มหนึ่งกลุ่มสอง ทุ่งไหหินสาม ทุ่งไหหินสามในอันน่ะมีหินทั้งหมด สองร้อย สี่สิบสองหน่วย มีอันน่ะแผ่นหิน สามสิบแปดแผ่น เดี๋ยวเราสิเข้าเบิ้งพี่น้องเอ้ย ทุ่งไหหินสาม มรดกโลก ย่างไปพี่น้องเอ้ย ย่างไปนี่ขี่รถขี่รถจักรไปก็ได้บ่จักนี่ โอ้ ย่างไปแล้วก็ผ่านทุ่งนาอีกได้พี่น้องเอ้ยอันนี้คือโค โคข้ามแม่น้ำ ก่อนจะไปอนาทุ่งไหหิน ใต้โคข้ามแม่น้ำไปพร้อม ปูนเลยไหหินอยู่ปุ๊ ผ่านทุ่งนาอันนี้ไปปุ๊ อยู่แถวนี้เพิ่นถ้าได้ดำหน้าซ้ำ น้ำบ่มี บางบ้อนก็ดำแล้วเลยโอ้ดำแล้วผู้ เพิ่นดำหน้าแล้วแต่ว่าเฮ้อนี่เพิ่นถ้าได้ดำ เดี๋ยวเฮาสิย่างเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเพิ่นอันน่ะขายปี้ซ้ำ บ่ได้ซื้อปี้ข้าวส้มซ้ำ เฮามาแต่กี้นี่คนต่างประเทศก็สามสิบพันคนลาวก็ห้าพันกีบ มาทุ่งไหหิน ปอโตพี่น้องเอ้ยเฮาย่างมาจากบ่อนเฮาจอดรถ ผ่านทงหน้ามาแล้วก็ฮอดเนินภู <sighs> ประมาณพันเมตรพี่น้องเอ้ยหรือว่าหนึ่งกิโลเมตร มาฮอดบ่อนนี้ก็เฮาก็สามารถเลี้ยวเห็น ไหหินละ เด้เพิ่นเฮ็ดประตูเซอร์ เขาสามารถเข้าได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ เอาพี่น้องเอ้ยเฮากะ ได้เข้า ทุ่งไหหินละนี่ หาดก่อนยังโง่เพิ่น เข้าพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผู้เลินเยาหูจักประวัติทุ่งไหหิน ถ้าว่าผู้เลินเยาหูจักประวัติการค้นพบทุ่งไหหินสามนี่ก็ มาอ่านเบิ่งอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ ไหหิน ไหหินนี้นี่บางคนก็เซอว่าอันน่ะเป็นไหเหล้าไหเหล้าเพื่อฉลองชัยชนะของอนาเท้า ของขุนเจิงเมื่ออนา หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนหน้านี้ บางคนก็ว่าอนาไหหินอันนี้นี่เป็นจอกเป็นจอกเซอเหล้าของยักษ์พี่น้องเอ้ยยักษ์บางโพง <laughs> มันอนามันหลายตำนานพี่น้องเอ้ย แล้วก็บางคนก็เซอว่าไหหินอันนี้นี่บรรจุน้ำอนาน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเอ้ยเพื่ออนา เพื่อเป็นยาปิ้นโป พยาธิโรคค่าพี่น้องเอ้ยไหอันนี้นะบางคนก็เซอว่าอนาบรรจุน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะโปพยาธิโรคค่าเฮือแก่มนุษย์ คนสมัยนั้นพี่น้องเอ้ย ก็หลายความเซอพี่น้องเอ้ย แต่กายังอนา บ่ฮู้ความจริงอันชัดเจนว่าไหอันนี้นะสร้างขึ้นมาสำหรับพี่เลยบางบ้อนก็เขียนว่าอนาไหบรรจุบรรจุอนาซากศพ บรรจุซากศพของคนโบราณสมัยนั้นนะ เดี๋ยวเฮาสิย่างสิย่างเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยไหหินอยู่นี่ก็มีสองร้อยกว่าหน่วย โอ้ตะ ไหหินก็ หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยกระแจกกระจายกัน นี่ หน่วยล้มก็มีหน่วยยู่เทงก็มีความมหัศจรรย์ของไหหินพี่น้องเอ้ยน้ำหนักจากเทเลอร์ บ่แม่นของพระด้านนี่เป็นต้นเป็นสองสามต้นก็มี ไหหินนี่บ้อนเพิ่นเผาบ้อนเพิ่นผลิตจักเพิ่นเอาเผาผลิตอยู่ซิเรื่องไหหินนี่ก็ อยู่นี่บ่เห็นแต่ว่าอยู่ในไหหินนึงก็เฮาสามารถเห็นถ้ำ เห็นถ้ำเพิ่นผลิต เพิ่นเฮ็ดไหหินนะนะ แล้วก็มีแผ่นหินเด้ ไหหน่วยเตะก็มีหน่วยอนาย่างสมบูรณ์ก็มี อันนี้ยังสมบูรณ์คักอะไรหน่วยนี่ มันหลายพันปี หลายร้อยหลายพันปีแล้วพี่น้อง เฮายางผ่านทงหน้าแล้วก็ปีนผู้ขึ้นมาฮอดเนินน่ะนะทุ่งไหหินสามนี่ก็เมยสุโคนเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็ <laughs> จนได้ทอดเสื้อเห็นยาวอ้อแล้วก็นางพักผ่อน นางพักผ่อนเหิงเติบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิหายางเลาะเบิ่งไหหินไหหินสองร้อยกว่าโน่ยนี่มันเป็นเนาะเลยพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าไหหินอยู่แถวนี้ก็ที่ๆกันได้พี่น้องเอ้ยจี้ๆกันอยู่แล้วก็หลายหลายสมควร เนื้อทีมันก็บ่เยอะซ้ำกันกับทุ่งไหหินนึงนะแต่ก็ไหหินหลายหลายที่ๆกันอยู่เอ้าเดี๋ยวเฮาสิยางเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ไหหินอยู่นี่โอ้ที่ๆกันเลยพี่น้องเอ้ยนี่ จีๆกันอยู่ แล้วก็ ทุ่งไหหินนี้นี่บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเลาะที่ลิ้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันไก่ตัวเมืองเมืองแป๊กแขวงเชียงขวางมันไก่พ้นสวรรค์แล้วก็พเลอมาก็บ่ฮอดนะพี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวมาแต่อันนั้นนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่า นักท่องเที่ยวมาตั้งแต่ตั้งตั้งแขวงนะพเลอมาก็มาเบิ่งอันน่ะทุ่งไหหินหนึ่งหัน แล้วก็บ่ฮอดซ้ำทุ่งไหหินสองทุ่งไหหินสามนะ ผู้ที่เยอะเบิ่งอหลีจึงได้ฮอดพี่น้องเอ้ย นี่ ยางฮัดผมเพลอฟ้าไว้อยู่นี่ มีอันน่ะปลักแขนพร้อม
แล้วก็
นี่
เขาลืมที่ ไปเฮ็ดแล้วก็เป็นแบบนี้นะ ลืมอันนี้นะบ่แม่นว่าแบบ ไปโดนเลย
ปอตัวพี่น้อง หินลายน้อยแล้วก็อยู่เคอๆกัน ความมหัศจรรย์ของทุ่งไหหิน หินเก่าหินแก่ที่มีอายุ หลายร้อยหลายพันปีพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็เป็นการสันนิษฐานพี่น้องเอ้ยว่าหินแห่งนี้มันมีอายุเท่าเลอเท่าเลอนะ โบฮูประวัติตัวจริง ประวัติของหินนี้นะ ก็เป็นทุ่งไหหินที่ห่มเย็นดีได้ต้นไม้หลายต้นไม้หลายไม้มาไฟก็มีอันนี้ไม้มาไฟพี่น้อง มานังอนาลิ้น เพราะว่าอากาศอยู่เชียงขวางมันอากาศเย็น เย็นละใครได้แต่มันเย็นแถวนี้พี่น้องเอ้ย มันเย็นนะนะมันบ่ฮ้อนเฮาเลยตอนเฮาย้างอะนะ ผ้าทงหน้ามาละฮ้อนหอน ขอบเขตทุ่งไหหินนี่ก็มีเท่านี้เลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้กว้างบ่ได้เยอะเฮาเลยได้ อันน่ะเลาะไปทางนั้นก็มีโหโหอ้อม โหอ้อมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดโหหนำมาจับอ้อมไว้ เดี๋ยวเฮาเห็นป้ายอยู่หั่นอยู่ต้นไม้หั่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเขียนป้ายเพิ่นเอาไว้เดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งก่อน มีประตูทางอ้ออยู่นี่ ประตูทางอ้อ โอ้หนังสือมันลึบแล้วป้ายอยู่ต้นไม้หั่นนะ เฮาก็บ่สามารถย่างไปอ่านได้มันลึบหมดแล้วหนังสืออยู่หั่น นี่มีประตูเพิ่นเฮ็ดอันน่ะกันไว้ยันโง่เข้ามา ถ้าว่าผู้เลือเอารถโซนโตมาเที่ยวอันนาเชียงขวางแล้วก็อย่าลืมมาเบิ่ง ไหหินมาเลาะลิ้นนะมาถ่ายรูปถ่ายห้อย มาเลาะถ่ายรูปเป็นบ่อนอันนา ที่ระลึก มาเลาะถ่ายรูปไว้พี่น้องเอ้ยถ่ายรูปว่าตัวเองมาฮอดทุ่งไหหินละ ถ้าว่าผู้เลือมาฮอดแขวงเชียงขวางกา พอกระเทินมาฮอดเชียงขวางแล้วก็ต้องมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยทุ่งไหหินนี่ทุ่งไหหินสามเพิ่มมาเห็นเพิ่มมันอันนาครบนะเพิ่มมันครบอันนาจักสามทุ่งไหหิน บ่ครบฮอดสิบห้าแห่งก็ได้เพราะว่าเขาเห็นเพิ่นเคนติดไว้นี่ไหหินทั้งหมดอยู่นา แขวงเชียงขวางนี่ มีสิบห้าบ่อนนะพี่น้องเอ้ย มีสิบห้าบ่อนแล้วก็บางบ่อนก็มีอันหน่วยเดียวก็มีไหหินนะ บางบ่อนก็มีหลายกุ้มหลายก้อนแบบนี้หลายร้อยหน่วย บางบ่อนก็มีสี่ห้าหน่วยแบบนี้ฮะนะ แต่ก็นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยไปไหหินที่บ่อนอื่นนะมีแต่ไหหินหนึ่งไหหินสองไหหินสามนี่แหละนักท่องเที่ยวที่จะมักไปนะ เฮาเข้ามาเมื่อกี้นี้ก็ บ่นะบ่มี ผู้ขายปีซ้ำพี่น้องเอ้ยปีข้าวส้มนะบ่เห็นเพิ่นซ้ำเพราะว่าเฮามาจอดรถไว้อยู่วัด ฮั่นละก็บ่อนเพิ่นขายปีฮั่นก็บ่เห็นเพิ่นซ้ำ เฮาก็มานั่งพักผ่อนเพราะว่าย่างมาครับจากบ่อนจอดรถมาฮอดนี่ก็หนึ่งกิโลเมตรพุ่นได้เฮาก็มานั่งพักผ่อนนั่งพักผ่อนอยู่ไหหินนี่ก็เฮาก็สิเลาะลิ้นเด้นะ นั่งพักผ่อนแล้วก็หาเลาะเบิ่งไหหินนั่ง เลาะเบิ่งไหหินน่ะนะพอเจอแล้วก็สิย่างออกไปบัดนี้ นั่งพักผ่อนเฮิงๆแล้วก็สิย่างออกไป เอาละบาดนี้เฮากาได้ย่างข้ามธงมาได้ได้ย่างข้ามธงหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เคยจะฮอดบอนอ่ะนะจอดรถละฮอดโขใต้ข้ามโหยแล้ว โขใต้ข้ามโหย โอ้ เสียดายแต่นะนักท่องเที่ยวบ่มาหลายพี่น้องเอ้ยงามอยู่ได้ทงไอหินก็ ไอหินก็บักหลายๆแบบที่ๆก็จุ่มๆกันแล้วก็ห่มเย็นดี เป็นห่มเป็นห่มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ จอดรถไว้อยู่นี่เลย แล้วก็บ่อนนี้เป็นบ่อนอนาขายปีขายปีข้าวส้ม เดินวัดนี่ก็หมาหลายหลายพี่น้องนะหมาฮิฮินะ เพิ่นเลี้ยงหมาเมืองผาไส้ เพิ่นเลี้ยงหมาหลายหลาย เขาขี่รถเลาะมากก็เห็นได้หมา รถเขาก็ตาแดดแล้วพวก เออ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้หรือว่า อี พี นี้เฮาก็ได้มาเลาะเบิ่งความมหัศจรรย์ของทุ่งไหหินสามเฮามาเชียงขวางแล้วก็ขึ้นฮอดจ้อยๆได้ทุ่งไหหินนะพี่น้องเอ้ยอย่ามาเบิ่งบ่แม่นเพิ่นดอกเฮามาอันน่ะฮอดเชียงขวางแล้วก็ ต้องอันน่ะเฮอได้มานะว่าแล้วก็ทุ่งไหหินนะพอได้อันน่ะถ่ายรูปเก็บไว้เบิ่งเถอะนะ มื้อที่เฮาบ่ได้มาว่าแล้วก็ เอาสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เฮาก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ชมแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยขอขอบเจอขอขอบเจอ